พี่ตูบเดินนำ จิ๋ววิ่งตามขาสั้นซอยยิกยิกตับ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  จิ๋วลื่นล้มในนาข้าว หน้าทิ่ม แอก พี่ตูบหันมามอง พี่ตูบหมอบราบกับพื้น รอให้จิ๋วขึ้น จิ๋วตะกายปีนขึ้นข้างตัวพี่ตูบ และแล้วก้นนี้น้อยก็ได้สัมผัสบัลลังก์ วี ไอ พี เป็นครั้งแรก นอกจากเป็นผู้โดยสาร จิ๋วยังทำหน้าที่เป็นเรดาร์ส่องทางให้พี่ตูบด้วย เห็นงูเขียวเลื้อยอยู่ข้างหน้าร้องเตือน พี่ตูบหักหลบด้วยสเต็ปเทพ รอดคมเขี้ยวไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปด พี่ตูบหันมาเลียจิ๋วขอบคุณ จิ๋วจ้องหูซ้ายและหูขวาพี่ตูบอย่างจริงจัง เตรียมจิก จิ๋วจิกหูซ้าย พี่ตูบเลี้ยวซ้ายทันที ทดสอบเลี้ยวขวา คล่องแคล่ว ว่องไว นี่มันรถซิ่งชัดๆ
ฝนตกหนัก สะพานไม้น่ากลัว พี่ตูบแบกจิ๋วเดินฝ่าพายุ เท้าพี่ตูบลื่นไถลตะไคร่น้ำ พรืด เสียงไม้หักดังสนั่น ทั้งคู่ตกลงแม่น้ำ ลอยละลิ้วร่วงลงสู่ความเวิ้งว้าง จิ๋วว่ายต้านกระแสน้ำเต็มกำลัง กัดฟันสู้กับแรงน้ำ พยายามดันจิ๋วให้พ้นน้ำ แม้ตัวเองจะจมแหลมไม่จมแหล่ก็ยอม สวรรค์ทรงโปรด ยายบัววิ่งฝ่าสายฝนมาพร้อมกับสวิงคู่ใจ อดทนไว้นะลูก ฮึบ ช้อนขึ้นมาได้ทันเวลาพอดี รอดตายหวุดหวิด ราวกับปาฏิหาริย์ เช็ดตัวให้แห้งใต้ถุนบ้านที่อบอุ่น รอยยิ้มของยายคือคำสัญญา มาอยู่ด้วยกันเถอะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของครอบครัวเรา
ยายตั้งชื่อให้ พี่ตูบกับเจ้าจิ๋ว